วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็ได้พากันมาดักทำร้ายเอาคืนแล้วค่ะเด็กฝ่ายของเทคนิคสมุทรปราการ
เอาตุ๊กตาใส่โมเดลอ่ะ
เทคนิคสมุทรปราการเนี่ยเป็นคนมาชี้เป้า
ลูก ตุ๊กตาใส่
ความเคลื่อนไหวให้ ใช่ค่ะ
โมเดลอ่ะเอาพี่มามี่ไปใส่
ก็จะเรียกตัวมาดำเนินคดีให้ครบ
อ่าไปใส่ใน ในกล่องเนอะลูกอ่าไปใส่ในกล่อง อืม เอาใส่ในกล่องกันลูกอ่าปิดประตูตัวเองปิดประตู เออเปิดแหมข้างลูกเปิดแหมข้าง เปิดฝั่งเพ่เปิดฝั่งเพ่เปิดฝั่งเพ่บ่เปิดล่าตรงหันอ่ะ อ่าเปิดแหมฝั่งลูกฝั่งนี้ฝั่งนี้โมเดล เปิดประตูฝั่งนี้ เปิดฝั่งนี้กันลูก อ้าวอันนี้ไปไหว้เอาไปไหว้ อ้าวไปไหว้ โอ้น้ำลายย่อยแล้วลูกเหรอ เอานี่ไปไหว้ตัวเอง โมเดล
ดูเหตุการณ์นี้นะฮะ เป็นลูกสาวมาร้องเรียนนะครับ ว่าคุณพ่อเนี่ยถูกชนล้ม